อิฐแดงที่จะใช้ก่อผนังทำไมจะต้องแช่น้ำหรือรดน้ำมาฟังกันนะครับ โดยปกติอิฐแดงเนี่ยนะครับ จะมาก่อผนังเนี่ยอิฐแดงเนี่ยจะต้องมีการชุ่มน้ำนะครับ ถ้าดูจากสีเนี่ยยังอิฐเนี่ยยังอิ่มอยู่เลยนะครับ สียังอิ่มน้ำอยู่เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ คืออย่างนี้นะครับว่า หลักทั่วไปเนี่ยอิฐแดงที่ใช้ก่อผนังเนี่ยนะครับ ก่อนที่จะมาก่อจะต้องแช่น้ำหรือรดน้ำจนกว่าอิฐจะอิ่มน้ำหลังจากนั้นไปผึ่งให้หมาดๆแล้วจึงจะนำมาก่อ เป็นผนังได้นะครับ ถามว่า ถ้าอิฐที่ไม่ได้แช่น้ำ จนอิ่ม เอาอิฐแห้งๆมาก่ออะไรจะเกิดขึ้น ถ้าสมมุตินะครับว่า อิฐแดงของเราเนี่ยนะครับ มันแห้ง แล้วมาก่อเลยเนี่ยอีตัวอิฐตัวนี้มันแห้งเนี่ยมันจะดูดน้ำปูนจากปูนก่อนะครับ มันจะส่งผลทำให้การยึดเกาะระหว่างปูนก่อแล้วก็อิฐแดงเนี่ยไม่เต็มที่ เพราะว่าน้ำปูนที่อิฐแดงดูดเข้าไปเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนกาวนั่นแหละครับว่ามันดูดเข้าไปแล้วแรงยึดเกาะเนี่ย มันจะไม่ดี นะครับ ก็คือผนังเราก็จะไม่แข็งแรงนะครับ ดังนั้นนะครับ อิฐแดงเนี่ยจะต้องอิ่มน้ำซะก่อนแล้วค่อยนำมาก่อนะครับ ทีนี้ ความหนานะครับ ความหนาของตัวนี้นะครับ ความหนาของปูนก่อโดยมาตรฐานทั่วไปเนี่ยก็จะอยู่ที่ 1.5 ถึง 2 เซนนะครับ ห้ามต่ำกว่า 1.5 เซนนะครับ ความหนาชั้นปูนก่อเนี่ยนะครับ ถามว่าถ้าต่ำกว่า 1.5 เซนเกิดอะไรขึ้น แรงยึดเกาะระหว่างปูนก่อกับอิฐ จะน้อยมันจะไม่เพียงพอ มันจะส่งผลให้ผนังของเราเนี่ย มีปัญหาได้นะครับ ในทางกลับกันนะครับว่า ถ้าความหนาของปูนก่อหนากว่า 2 เซนได้ไหมได้ครับ 3 เซนก็ได้ 4 เซนก็ได้ ไม่มีปัญหาไม่ผิดกติกาใด ๆ นะครับ เพียงแต่ว่า มันจะเปลืองแค่นั้นเองนะครับ อ่ะว่าด้วยเรื่องงานก่อก็จะพอเพียงเท่านี้ ไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับ ผมกฤษณะแสงสิริพงศ์วิศวกรไทบ้านรายงานครับ สวัสดีครับ